สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกฤษณา กล่ำสีนะคะ รหัสนิสิต ห้าเก้าห้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภพร นิลแก้ว รหัสนิสิต ห้าเก้าห้าสองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ สำหรับสถานที่ฝึกงานนะคะ คือหอสมุดศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โดยหอสมุดศิริราชนะคะ มีสถานที่ให้บริการถึง สอง สถานที่ สถานที่แรก หอสมุดศิริราช สถานที่ที่ สอง คลังหนังสือหอสมุดศิริราช โรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นระบบการจัดการหมวดหมู่หนังสือ ทางหอสมุดศิริราชนะคะ จะใช้ระบบ National Library of Medicine Classification เอ็น แอล เอ็ม หรือระบบหอสมุดแพทย์แห่งชาติอเมริกา โดยจะแบ่งเป็น สอง หมวดหมู่ใหญ่นะคะ หมวดหมู่แรก เป็น Clinical Science นะคะ จะใช้หมวด คิว เอส ถึง คิว แซด หมวดที่ สอง นะคะ จะเป็น Medicine and Related Subject นะคะ จะใช้หมวด W ถึง ดับเบิลยู แซด ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็น Special Collection ค่ะ บริการสิ่งพิมพ์พิเศษและหนังสือที่มีคุณค่าหายาก ห้องที่เราจะแนะนำห้องแรกนะคะ คือห้องมหิดลอดุลยเดชค่ะ ตั้งอยู่ชั้น สี่ ภายในอาคารหอสมุดค่ะ จะจัดเก็บเอกสารสิ่งพิมพ์ ตำราเรียน วารสารทางวิชาการส่วนพระองค์ ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชนิกรม พระบรมราชชนกค่ะ ส่วนห้องที่สองนะคะ จะเป็นศูนย์คลังความรู้ศิริราชสุดแสนวิเชียรค่ะ จะจัดเก็บสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับศิริราช ตำราผลงานของอาจารย์ที่อยู่ภายในศิริราชค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นระเบียบการใช้ทรัพยากรสารสนเทศและบริการค่ะ ค่ะ นี่คือบัตรประจำตัวศิริราช ไอ ดี Card นะคะ ที่จะใช้ในการเข้าห้องสมุดหรือยืมทรัพยากรสารสนเทศภายในห้องสมุด บุคลากรทางการแพทย์นิสิตหรือพนักงานภายในศิริราชนะคะจำเป็นต้องมีเพื่อที่จะใช้ในการเข้าห้องสมุดค่ะ นี่นะคะคือระเบียบการยืมทรัพยากรสารสนเทศภายในห้องสมุด โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทค่ะ ประเภทแรกจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล จะสามารถยืมได้ ยี่สิบ เล่มต่อ ยี่สิบ วัน แพทย์ประจำบ้าน แพทย์ต่อยอด นักศึกษาปริญญาโท ปริญญาเอกนะคะ สามารถยืมได้ สิบห้า เล่ม สิบห้า วัน นักศึกษาปริญญาตรีนะคะ จะยืมได้ สิบ เล่ม สิบ วัน จะมีค่าปรับจำนวน ห้า บาทค่ะ ต่อ หนึ่ง เล่ม ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นบริการของทางหอสมุดศิริราชค่ะ บริการแรกนะคะ บริการหนังสืองานวิจัย วิทยานิพนธ์ วารสาร ดัชนีวารสารทางการแพทย์ บริการที่สองนะคะ บริการยืมคืนหนังสือระหว่างห้องสมุดภายในมหิดล บริการที่สามนะคะ บริการเอกสารฉบับเต็ม Document Delivery ทั้งห้องสมุดภายในและห้องสมุดต่างประเทศค่ะ บริการที่สี่นะคะ บริการ สืบค้นสารสนเทศทางการแพทย์นะคะ และบริการสนับสนุนการวิจัยค่ะ บริการที่ ห้า นะคะ บริการยืมคืนหนังสือด้วยตนเองค่ะ บริการที่ หก นะคะ บริการ Library เอส เอ็ม เอส ค่ะ บริการที่ เจ็ด นะคะ บริการ Online Booking ค่ะ บริการที่ แปด นะคะ บริการจัดทำข้อมูลทางบรรณานุกรมหนังสือค่ะ บริการที่ เก้า นะคะ บริการ Electronic Document Delivery Service ค่ะ จากคลังหนังสือของหอสมุดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นงานที่ได้ฝึกปฏิบัติค่ะ ฝ่ายแรกที่ได้ฝึกปฏิบัตินะคะ คือฝ่ายบริการงานพื้นฐานค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นงานบริการพื้นฐานที่ได้ทำนะคะ ก็คือการสมัครสมาชิก การต่ออายุบัตรสมาชิก การยืมคืนหนังสือ การต่ออายุหนังสือ การชำระค่าปรับ การยืมคืนระหว่างห้องสมุด การยืมคืนระหว่างห้องสมุดนะคะ เป็นบริการการยืมคืนระหว่างห้องสมุดภายในเครือมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับอาจารย์ นักศึกษาบุคลากรที่อยู่ภายในเครือมหิดลค่ะ สามารถยืมได้ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ของทางหอสมุดนั้นๆ แล้วก็การคืนนะคะ ไม่จำเป็นต้องคืนหนังสือกับทางหอสมุดที่เราได้ยืมมา เราสามารถคืนหนังสือกับทางหอสมุดที่เราอยู่ในวิทยาเขตนั้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานบริการห้องศึกษากลุ่ม ศึกษาเดี่ยว งานบริการทะเบียนสมาชิกห้องสมุด งานบริการทะเบียนสมาชิกห้องสมุดนะคะ คือการลงทะเบียนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่ไม่ได้อยู่ในเครือมหิดล ในการลงทะเบียนนะคะ จะเป็นการลงทะเบียนครั้งแรกเมื่อเข้ามาใช้บริการ ในครั้งต่อไปนะคะ ก็จะไม่ต้องลงทะเบียนแล้วค่ะ ก็สามารถแลกบัตรประชาชน กับแลกบัตรห้องสมุด เพื่อเข้าใช้บริการห้องสมุดได้เลยค่ะ
สำหรับต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกงานนะคะ ฝ่ายบริการสารสนเทศเพื่อการค้นคว้าและวิจัยนะคะสำหรับ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการใช้โปรแกรม EndNote เอ็กซ์ เก้า นะคะ ซึ่งโปรแกรม EndNote เอ็กซ์ เก้า เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ช่วยจัดการบรรณานุกรมนะคะ ซึ่งมีหลายรูปหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ อย่างเช่น Vancouver นะคะ เอ พี เอ ค่ะ ในสำหรับคณะแพทยศาสตร์นะคะศิริราชพยาบาลจะใช้ในรูปแบบของ Vancouver ค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่แพทย์นะคะจะใช้กันค่ะ ซึ่งสามารถนำไปใช้อ้างอิงนะคะในการทำวิทยานิพนธ์นะคะ หรือว่าวิจัยค่ะ สามารถใช้งานร่วมกับ Microsoft Word ได้เลยนะคะ แล้วก็ โปรแกรม EndNote เก้า เนี่ยรองรับระบบปฏิบัติการนะคะ Microsoft Windows ค่ะ แล้วก็ Apple Macintosh นะคะสำหรับงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือการทำรายงานนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม EndNote เอ็กซ์ เก้า นะคะ แล้วก็การ ไปเป็นผู้ช่วยนะคะฝึกอบรมให้กับคณะแพทย์พยาบาลนะคะ แล้วก็นักวิจัยค่ะ ตัวอย่างฐานข้อมูลบรรณานุกรมนะคะ ก็จะมี PubMed ค่ะ Embase นะคะ SciDirect ค่ะ แล้วก็ Google Scholar นะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปค้นคว้าข้อมูลได้เลยนะคะ ซึ่งโปรแกรมตรงนี้นะฐานข้อมูลตรงนี้นะสามารถดาวน์โหลดนะคะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถดึงเข้ามาใช้ร่วมกับโปรแกรม EndNote เอ็กซ์ เก้า ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าตาของไฟล์นะคะที่เซฟแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งในการที่จะเซฟไฟล์เนี่ยเมื่อเราทำงานเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราเซฟไฟล์เป็นนามสกุล .enlx นะคะนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำงานของฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ และสื่อดิจิทัลนะคะสำหรับงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของให้ออกแบบนะคะอินโฟกราฟิกนะคะ โครงสร้างบุคลากรหอสมุดศิริราชนะคะ แล้วก็ออกแบบ Google Site นะคะสำหรับ รายงานสถิติหอสมุดศิริราชนะคะ แล้วก็โปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบเนี่ย ก็ใช้ Canva นะคะ แล้วก็ PowerPoint นะคะในการออกแบบโครงสร้างบุคลากรนะคะ แล้วก็ออกแบบ Google Site นะคะ ก็คือจะทำโดยใช้ Google Site นะคะที่ล็อกอินจาก Gmail นะคะของหอสมุดศิริราชเลยค่ะจะเป็นงานนะคะฝ่ายวิเคราะห์และพัฒนานะคะ งานทรัพยากรสารสนเทศนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานที่ได้ทำเนี่ยก็คือการ จัดตัวเล่มนะคะหนังสือของภาควิชานะคะ จิตเวชนะคะแล้วนิติเวชศาสตร์นะคะ ด้วยการตรวจสอบนะคะ ตัวเล่มให้ตรงกับรายการนะคะ แล้วก็ติดสันหนังสือนะคะ ซึ่งระบบในการจัดหมวดหมู่เนี่ยเราจะใช้ระบบแบบ เอ็น แอล เอ็ม นะคะ ซึ่งเป็นระบบการจัดหมวดหมู่ของคณะแพทย์โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ลงรายการ MARC นะคะ ในระบบ Sierra นะคะ แล้วก็ฝึกเตรียมตัวเล่มหนังสือนะคะ เพื่อออกบริการนะคะให้กับ หนังสือของหอสมุดศิริราชนะคะ แล้วก็ห้องสมุดศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกค่ะ ค่ะสำหรับงานต่อไปนะคะ จะเป็นงานสำรวจทรัพยากรประเภทหนังสือนะคะ หรือว่า Inventory นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการนำหนังสือนะคะ ตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด นะคะ ลงมาเลยนะคะ อย่างเช่น สองห้าห้าเจ็ด สองห้าห้าหก สองห้าห้าห้า นะคะ เรียงลงมาเลยนะคะ ดึงออกแล้วเราก็จะเหลือหนังสือนะคะที่มีฉบับซ้ำเราจะให้เหลือแค่ต้นฉบับเพียงฉบับเดียวเท่านั้นนะคะ เมื่อเรานำออกมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการ บันทึกนะคะ รายละเอียดของหนังสือแต่ละเล่มนะคะ ที่เป็นเลขๆหนังสือเนี่ยลงใน Microsoft Word นะคะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะแยกหนังสือเป็นกองๆนะคะ กองหนึ่งประมาณ สิบ เล่มนะคะ แล้วแต่ตามความเหมาะสมนะคะสำหรับหนังสือหนาบางนะคะ ในแต่ละเล่มค่ะ จากนั้นเมื่อเราแยกเสร็จแล้วเราก็จะนำ ข้อมูลที่ใน Word เนี่ยไปปริ้นนะคะแล้วก็กำกับไว้หนังสือแต่ละกองนะคะ เมื่อมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำหนังสือนะคะ ไปเก็บไว้ที่ชั้น สาม ของหอสมุดนะคะ เพื่อรอการดำเนินงานต่อไปค่ะ ซึ่งที่เราต้องทำการ inventory เนี่ยเพื่อที่จะ เปลี่ยนนะคะห้องสมุด renovate ห้องสมุดใหม่นะคะ เพื่อจะเปลี่ยนห้องสมุดให้เป็น ห้องสมุดดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ประโยชน์ที่ได้จากการฝึกปฏิบัติงานนะคะ ก็คือในการฝึกงานเนี่ยทำให้ได้ประโยชน์หลายอย่างเลยหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการได้นำสิ่งที่เรียนรู้มาเนี่ยไปใช้ในการปฏิบัติงานนะคะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เมื่อเวลามีผู้ใช้นะคะเข้ามาปรึกษาเนี่ยเราก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับในองค์กรนะคะ ว่าจะต้องทำงานอย่างไร การวางตัวนะคะ ในการทำงานเกี่ยวกับคนหมู่มากนะคะ การได้รับประสบการณ์จริงในที่ทำงานนะคะ แล้วก็การรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ แล้วก็รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายนะคะ การวางแผนการใช้ชีวิตนะคะ เรื่องเวลา การออกเดินทางนะคะ แล้วก็การฝึกตนเองนะคะ ให้ตรงต่อเวลาก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่เราได้มาจากการฝึกงานนะคะ เราสามารถสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ